เออ นี่คุณเจแปน คือผมเข้าใจนะว่ามันอาจจะกระทันหันไปหน่อยอะ แต่ว่านี่มันก็คือครั้งแรกของเราทั้งคู่ใช่ไหมล่ะ คือผมเองก็จะพยายามสุภาพแล้วก็ให้เกียรติเธอที่สุดแล้วกันนะ ยังไงก็ขอแบบสักสองอาทิตย์แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นน่ะเจแปน ช่วยพาผมไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบสนุกๆได้ไหมล่ะ ฮะ
いただきだにゃー。
เดี๋ยวเดี๋ยวที่พูดมาเมื่อกี้ไม่ได้ คืองี้ทุกคน ลืมเรื่องไอ้เมื่อกี้ไป <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างตอนแรกที่บอกเลยก็คือว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องเดินทางไปญี่ปุ่นอีกไม่กี่วันนะครับผม คือเพราะเพราะว่าที่มหาลัยของผมเนี่ยจะพาเดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะครับผมเพื่อไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมผังเมืองนะครับผม อย่างที่ทุกคนทราบว่าผมเนี่ยกำลังเรียนสถาปัตย์อยู่นะครับผม แล้วก็ผังเมืองญี่ปุ่นมันเทพใช่ไหมล่ะ อาจารย์เขาก็อยากพาไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หรือว่าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่าเหมือนผมอะไปทัศนศึกษาต่างประเทศนี่แหละครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์นะครับผม ซึ่งผมก็จะกลับมาประมาณกลางเดือนสิงหานะฮะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผมไปทัศนศึกษาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปยาวนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กไปด้วยนะฮะ เป็นไปได้ก็คือลงคลิป short หรือไม่ก็ลงโพสต์เฉยๆนะครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยวไว้ก็เจอกันนะครับทุกคน ไว้เดี๋ยวผมกลับมานะฮะ ก็จะถือโอกาสนี้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยเลยแล้วกัน เอ้ยแต่แต่ไปดูงานนะ หลักๆคือไปดูงานนะ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเที่ยวอะไรกันนะ คือดูงานจริงๆ ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิป vlog อะไรอย่างเงี้ยกลับมาให้ดูหรือว่ามาเล่าประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยหลังจากกลับมานะฮะ ยังไงก็ต้องขอกราบลาทุกคนไปลาพักร้อนสักแป๊บละกันนะครับผม ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนอยู่นะครับผม ทั้งการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดทุกอย่างคือการสนับสนุนผมหมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมก็มาอัปเดตเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่าไม่ว่าจะไปญี่ปุ่นอยู่ผมอาจจะลงภาพลงคลิป short อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ เพื่อให้รู้ว่าผมยังมีชีวิตอยู่นะ <laughs> โอเค ว่าแต่ตอนนี้ทุกคนพร้อมยัง พร้อมยังสรุป ถ้าพร้อมแล้วก็